สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมา อัปเดตเกี่ยวกับพี่น้องสำหรับพี่น้องจะปลูกทุเรียนเด้อพี่น้อง เฮาปลูกทุเรียนแล้วเฮาสิ ปลูกพืชหยัง ระหว่างก่อนเฮาสิ ได้เก็บผลผลิตทุเรียนครับแนะนำให้ปลูกพืช เป็นข้าวโพดนี่ดีมากครับขบว่าข้าวโพดกับกล้วยเด้อพี่น้องแต่ว่ามันสำปะหลังนี่ บ่อยาก เต็มที่ปานใดครับ แต่ว่าให้ดีก็คือปลูก ข้าวโพดนี่ครับปีหนึ่งมันสิปลูกได้ อยู่ประมาณ3 รอบครับพี่น้องข้าวโพดเลี้ยงข้าวโพดอาหารสัตว์นี่แหละครับพี่น้องนี่ แนะนำให้ปลูกข้าวโพดครับ ตัวนี้เพิ่นกะเป็นดินภูเขาไฟดินแดงครับนี่เพิ่นปลูกข้าวโพดในหล่องครับเป็นน้ำหยดนะครับพี่น้องเป็นปลูกข้าวโพดกับน้ำหยด เฮาช่วง ทุเรียนเฮาสิได้เก็บผลผลิตครับ มันสิใช้เวลาอยู่ประมาณ3 ปีถึง4 ปีครับ ตัวนี้แหละครับตัวสิเป็นพืช พี่เลี้ยง ทุเรียนครับ ขายข้าวโพดกับมาซื้อปุ๋ยซื้อหยังครับแนะนำพี่น้อง สำหรับ สิปลูกทุเรียน ช่วงเฮาสิเก็บผลผลิตนี่นะครับ เฮาอย่าให้พื้นที่เฮาว่างเปล่าเลยครับพี่น้อง ถ้าพื้นที่เฮาว่างเปล่าเฮา สิบ่มีทุนดูแลทุเรียน บ้านทุนดูแลทุเรียนเฮาก็สิ หา พวกนี้แหละครับพวกปุ๋ยพวกยาพวกแมลงเนี่ยครับมันสิมีกินอยู่ตลอดเนี่ยก็เป็นเดือนเลยครับพี่น้องนี่ ถือว่าเป็นแปลงที่เป็นแปลงหนึ่งครับที่งามครับ ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงนะครับพี่น้องนี่แหละ ดีที่สุดครับ แต่ก่อนกะมีสวนพ่อสั้นครับเพิ่นปลูก ข้าวโพด เป็นพี่เลี้ยงครับ ทุเรียนหน่อยๆเพิ่นปลูกคู่ปีนะครับ ปีหนึ่งแล้วแต่ถ้านำยศนี่ก็ได้ประมาณ3 ครั้ง เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ โลหนึ่ง8 บาท9 บาทครับพี่น้องปลูกได้3 รอบครับถ้ามีน้ำ ครับ บ้านนี้ เวลานั้นก็ รถมาเกี่ยวเลยครับสีปันลงครับเป็นปุ๋ยอีกครับใบมันครับเป็นพืชที่ บ่แย่งอาหารคือมันสำปะหลังเลยครับพี่น้องปลูกข้าวโพด บ่แย่งอาหารคือมันสำปะหลังครับพี่น้อง นี่ทุเรียนกับ ปีกว่าครับพี่น้องสิเขา2 ปีเดี๋ยวงามครับนี่ทุเรียน แต่งกิ่งกับแน่นอนครับพี่น้องแต่งกิ่งได้ดีครับ บ่อยากลงไปปานไหนครับ มือนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกแหละดินแดงนี่มันสิติดเท่าขนาดเลยครับพี่น้อง ย่างกับอะไรไปแล้วครับนี่ปลูกงามครับ ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงครับ พี่น้องคำว่าพี่เลี้ยงนี่บ่แม่นพี่เลี้ยงแบบใดครับพี่เลี้ยงดินเฮาว่างเปล่านี่แหละครับพี่น้องผู้ลางคนก็บ่เข้าใจว่าพี่เลี้ยงแบบใดครับ พี่เลี้ยงดินเฮาว่างเปล่า แล้วก็ทุเรียนเฮาก็สิ กินอาหาร กินปุ๋ย ทางบอกทางใบกันแมลงก็สิได้ขายม่วนนี่แหละครับ พี่น้อง ขายข้าวโพดนี่แหละ ปีหนึ่งขาย3 ครั้งนะครับ พี่น้อง ราคาก็ดีซ้ำครับ ปีนี้ ดีตลอดนะครับเพราะอาหารเลี้ยงสัตว์นี่ เป็นทรงของ บริษัทใหญ่ครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดอาหารสัตว์ครับ กับซื้อตลอดนะครับ พี่น้องว่าข้าวโพดนี่ครับ มันเป็นพืชล้มลุกครับแต่กระปลูกได้3 รอบต่อปีนะครับ พี่น้อง3 เดือนกว่าๆ4 เดือนได้เก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยวแล้วก็ไถปลูกไม้ครับ เป็นอยู่นี่เป็นว่างเป็นระบบน้ำหยดครับข้าวโพดครับ ถ้าปลูกถ้าฝนถ้าฟ้านี่บ่ได้ครับข้าวโพด เพราะว่าฟ้าฝนมาบ่ตรงตามฤดูกาล เราก็ต้องใส่น้ำนะครับ พี่น้อง นี่เป็นแปลงแปลงหนึ่งครับ ทุเรียน ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงครับ ทุลางคนกับปลูกกล้วยไข่กล้วยหอมทองกับเป็นพี่เลี้ยงที่ดีกันครับ เพราะว่า เขาก็ขายผลผลิตนะครับ พี่น้องเป็น แนะนำให้พี่น้องสำหรับพี่น้องสิปลูกทุเรียน แล้ว ส่องว่างเปล่ามันเฮาสิปลูกหยังแทนก่อนเฮาสิได้เก็บผลผลิตทุเรียนนะพี่น้อง แนะนำให้ ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็ดีครับ จังหน่อยก็สิได้เก็บผลผลิตแหละครับ พี่น้องนี่ ข้าวโพดงามครับข้าวโพดอาหารสัตว์ได้ครับ ตัวนี้บ่แม่นข้าวโพดห้างกินครับ ตัวนี้เป็นอาหารสัตว์นี่ครับ แปลงนี่ก็สิเป็นบ่อครับนี่ บ่อเก็บน้ำเด้อพี่น้อง แปลงนี้อยู่บ้าน พืชอุดมครับตำบลบุแปรอำเภอน้ำยืนเฮาครับ จังหวัดอุบลเฮานี่ครับเป็นแปลงทุเรียน ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงนะครับ พี่น้อง นี่ ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงครับถือว่าข้าวโพดนี่งามแห้งครับ พี่น้องน้ำเต็มเปี่ยมเปี่ยมเลยครับ ถ้าปลูกเป็นข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงมันก็สิดีอย่างหนึ่งครับแมลงมันก็ บางทีแมลงมามันก็สิกินข้าวโพดกินหยังแน่ครับ มันก็สิบ่ได้จ้องแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ พี่น้องมันก็มีพืชได้หลายใบสีเขียวครับ บางทีก็เฮ็ดให้ พืชซับแมลงซับสนครับ มันหลายอย่าง ครับ เทคนิคการปลูกทุเรียน พื้นที่ห้าว่างเปล่าครับ นี่นะครับแปลงนี่เพิ่งกับสีลงข้าวโพดกันครับ ล่างว่างแป๊บนะครับ ไถพรวนดินไว้กับสีลงข้าวโพด เพราะว่าข้าวโพดนี่ปลูกปีหนึ่งได้3 รอบแต่ว่าต้องใส่น้ำนะครับ พี่น้อง แถวนี้เพิ่นสิเจาะน้ำเป็นบาดาลครับ ผู้ลางคนก็มีบ่อผัก ครับ ถือว่างามครับข้าวโพดก็งามครับ โลละ8 บาทครับคู่มือนี่มันสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนครับ สมัยก่อนนี่ใส่คนเจ็บ คู่มือนี่รถเกี่ยวเลยครับพี่น้องแถวแถว ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนครับปฏิแก่รถเกี่ยวเลยครับพี่น้องนี่มันก็ปลูกบักฮุงก็มีครับ ไว้ฮุงไว้ตะขายครับ ปลูกบักฮุงไว้ตะขายไว้ตะกิน นี่ก็ขายครับปลูกพืชหลายๆอย่างครับ ทุเรียนเฮาอยู่ประมาณ3 ปีถึง4 ปีครับที่จะได้ผลผลิต ผู้ลงคนกับปลูกหลายๆแน่กับใจออกมาเนี่ยครับพี่น้อง10 ไร่กว่าไร่ครับมันลงทุนสูงครับทุเรียน ทุนสูงกับ พวกปุ๋ยพวกยาพวกนี่แหละครับ เพราะทุเรียนเนาะสีใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้องเคยไปเห็นแต่ว่าเพิ่นขายทุเรียนในเท่านั้นเท่านี้ พี่น้องก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าลงทุนหลายบ่ การลงทุนทุเรียนถือว่าสูงนะครับพี่น้องเพื่อสิได้ผลผลิต บ่แม่นเลี้ยงง่ายครับแต่ผลจะได้ผลผลิตเพื่อสิได้เก็บผลผลิตเฮาต้องเลี้ยงทุเรียน4 ปี ถ้าเฮ็ดสมบูรณ์ได้ก็4 ปีก็ได้ผล ถ้าสมบูรณ์แห้งก็3เริ่มแต่3 ปีก็ได้ผลผลิตนะครับ พี่น้อง ครับ การปลูกทุเรียน เราต้องมีพืชเป็นพี่เลี้ยงครับพี่น้อง ถ้าผู้มีทุนหลายก็บ่ปลูกพืชพี่เลี้ยงก็ได้ครับ ให้มีทุนให้มันกินอยู่ประมาณ4 ปีครับก็บ่ปลูกพืชแซมก็ได้ครับก็ มันหลายๆแบบนะครับ พี่น้อง ถ้าเรามีเวลาดูแล ถ้าบ่มีเวลาดูแล บ่มีพืชเป็นพี่เลี้ยงนี่ก็ง่ายเลยครับพี่น้อง บางคนก็กรีดยางซื้อปุ๋ยซื้อยามาเลี้ยงทุเรียนครับพี่น้อง การที่ปลูกพืชแซมปลูกพืชเป็นพี่เลี้ยงนี่ถือว่าดีแห้งครับ พืชเป็นพี่เลี้ยงนี่กับตัวนี้มันสิดีอย่างหนึ่งมันบ่ใช้เวลาโดนครับ3 เดือนถึง4 เดือนครับก็ได้ผลผลิตครับได้เป็นก้อนพร้อมครับ โลละ8 บาทถึง9 บาทแล้วแต่แห้งแล้วแต่ความชื้นนะครับ พี่น้องข้าวโพด เป็นว่าข้าวโพดอาหารสัตว์ ตำบลบุเปียนี่ อำเภอน้ำยืนถือว่า ร้าน เกษตรทั่วไปถือว่าขายดีแห้งครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับถือว่าขายดีแห้ง มีหลายร้านอยู่ครับเพิ่นขายหลายพันธุ์ครับ แต่ว่า พวกมาปลูกในสวนทุเรียนนี่งามครับจังหน่อย มันบ่ได้เผาเลยครับพวกข้าวโพดนี่ มันที่เกี่ยวลงกับบ่ได้เผาครับเป็นปุ๋ยเลยครับไถกบก็เป็นปุ๋ยเลยครับมันละลายไว้ย่อยไว้ครับเป็นปุ๋ย ทุเรียนเฮาอีกรอบหนึ่งครับ เทียทุเรียนเฮาสิ ได้ผลผลิตโอ้ยปลูก ปีหนึ่ง3 เที่ยครับนี่พี่น้อง ปีหนึ่ง3 ครั้งพุ่น เที่ยวทุเรียนเฮาสิได้เก็บผลผลิตปีละ3 ครั้ง3 ปีก็9 ครั้งนะครับพี่น้องมีเงินตลอดครับ ว่าแต่เฮามีแหล่งน้ำสำคัญครับมีน้ำหยดตัวนี้เพิ่นใส่สายเป็นสายน้ำหยดครับปลูกข้าวโพด เทคนิคดีๆ การสิปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมนี่ก็เอามาฝากพี่น้องนี่แหละครับ พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิไปเฮ็ดหลายๆอย่างครับ ผู้ลางคนก็ปลูกกล้วย ปลูกข้าวโพด ปลูกบักฮุ่ง แล้วแต่ถนัดนะครับ พี่น้อง สำหรับพืชระยะสั้นนี่ก็ปลูกข้าวโพดก็ดีครับ 3 เดือน 4 เดือนได้ขายครับ ถ้าปลูกพืชแซมอีกแบบหนึ่ง บ่ได้ปลูกดู๋ก็ปลูกกล้วยไข่ กล้วยหอมทองแล้วแต่ครับ กะตัวนั้นกะ 2-3 ปีก็เริ่มเอากล้วยออกนะครับ พี่น้อง ทุเรียนก็ใหญ่ครับ ระบบดินกะบ่แน่นบ่แก่นครับ ตอนฮากกล้วยเน่ากะดินเฮาก็ร่วนซุยนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งพี่น้อง คลิปสั้นๆนะครับ พี่น้อง เทคนิคการปลูกทุเรียนและปลูกพืชแซมนี่นะครับ พี่น้อง เฮาสิเลือกปลูกได้เบิดทุกอย่าง ผู้ลางคนก็ปลูกมันหวาน มันญี่ปุ่น ผู้ลางคนก็ปลูกกล้วย ผู้ลางคนก็ปลูกข้าวโพด แล้วแต่ครับ อย่าให้พื้นที่เฮาว่างเปล่า ก่อนเฮาสิได้เก็บผลผลิตทุเรียนครับ 3 ปีถึง 4 ปีอยู่นะครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ